ค่ำคืนหนึ่งในกรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหลแสงไฟจากตึกสูงสะท้อน ลงบนถนนเปียกฝนชายหนุ่มคนหนึ่ง นั่งอยู่ริมฟุตบาทกีตาร์โปร่งเก่าๆวางอยู่บนตักเสื้อยืดสีซีดกางเกงยีนที่ผ่านการซ่อมมาหลายครั้งรองเท้าผ้าใบคู่เดิมที่เริ่มขาดตรงส้น เขาไม่ใช่นักดนตรีชื่อดัง ไม่ใช่คนมีเงิน ไม่ใช่คนที่ใครจะหันมามอง เขาเป็นเพียงหนุ่มไทยยากจนคนหนึ่งที่ใช้เสียงเพลงแลกกับเหรียญเล็กๆเพื่อประทังชีวิต ผู้คนเดินผ่านไปมาบางคนหยุดฟังบางคนวางเหรียญบางคนมองผ่านเหมือนไม่มีตัวตน จนกระทั่งรถหรูสีดำคันหนึ่งจอดลงใกล้ๆ ประตูรถเปิดออกหญิงสาวชาวต่างชาติในชุดเดรสราคาแพงก้าวลงมาผมสีทองใบหน้าคมคายท่าทางมั่นใจด้านหลังมีชายในชุดสูทยืนตามมาอย่างเคารพ เธอคือลูกสาวมหาเศรษฐีจากอเมริกา ผู้ที่เติบโตมากับเงินชื่อเสียงและคำว่าได้ทุกอย่างที่ต้องการ เธอกำลังท่องเที่ยวในไทยและทุกอย่างสำหรับเธอคือประสบการณ์ แม้แต่คนตรงหน้าก็เช่นกัน เธอหยุดยืนมองชายหนุ่มกับกีตาร์เก่าๆ ด้วยแววตาสนใจปนดูถูกเล็กน้อย นี่คือสิ่งที่คุณเรียกว่าดนตรีเหรอ เธอถามเป็นภาษาอังกฤษน้ำเสียงเรียบแต่คม ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆ สำหรับผมมันคือชีวิตครับ คำตอบนั้นทำให้เธอหัวเราะ ชีวิตคุณราคาถูกจัง คนรอบข้างเริ่มมองบางคนรู้สึกอึดอัดชายหนุ่มก้มหน้าลงแต่ไม่ได้โกรธเขาชินแล้วกับคำพูดแบบนี้ หญิงสาวเดินเข้าใกล้ ฉันเรียนดนตรีมาตั้งแต่เด็กเปียโนไวโอลินทุกอย่าง คุณคิดจริงๆหรือว่าคนอย่างคุณจะเข้าใจคำว่าดนตรี ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเบา ดนตรีไม่ต้องการเงินเพื่อเข้าใจครับ คำพูดนั้นทำให้เธอชะงักแต่ความท้าทายกลับลุกขึ้นในใจ เธอหันไปหยิบกระเป๋าสตางค์เปิดออกหยิบธนบัตรออกมาหนึ่งปึก ถ้าคุณคิดว่าตัวเองมีดี เล่นอะไรสักอย่างให้ฉันร้องไห้ให้ดู เสียงรอบข้างเงียบลง ถ้าฉันไม่รู้สึกอะไร เงินนี้จะเป็นของฉันกลับไป ชายหนุ่มมองเงินกองนั้นเงินที่มากกว่าที่เขาเล่นทั้งเดือน เขาส่ายหน้า ผมไม่เล่นเพื่อเงินครับ เธอเลิกคิ้ว งั้นก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีสิ คำว่า ศักดิ์ศรีทำให้เขานิ่ง เขามองกีตาร์เก่าของตัวเองลูบมันเบาๆราวกับพูดกับเพื่อนเก่า งั้นก็ฟังดีๆนะครับ เขาปรับสายกีตาร์เล็กน้อยเสียงจราจรรอบตัวเหมือนค่อยๆหายไป โน้ตแรกดังขึ้น ไม่ดัง ไม่หวือหวา แต่อบอุ่น เขาเริ่มเล่นเพลงที่ไม่มีชื่อ เพลงที่ไม่มีใครเคยได้ยิน เพลงที่เขาแต่งขึ้นตอนแม่เสียชีวิต เสียงกีตาร์สั่นไหวเหมือนเสียงหัวใจ ทำนองเรียบง่ายแต่เจ็บลึก เขาหลับตาร้องออกมาเบาๆ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไม่ใช่ภาษาไทย แต่เป็นเสียงของความคิดถึง ความสูญเสีย ความหวังที่ไม่เคยพูดออกมา ผู้คนเริ่มหยุดเดิน บางคนยกมือปิดปาก บางคนเริ่มน้ำตาคลอ หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเริ่มรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หัวใจเธอเต้นแรง ภาพในวัยเด็กผุดขึ้นมา คืนที่พ่อไม่อยู่บ้าน คืนที่เธอนั่งอยู่กับเปียโนราคาแพงแต่ไม่มีใครฟัง น้ำตาหยดแรกไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว ชายหนุ่มยังเล่นต่อ นิ้วที่หยาบกร้านกดสายอย่างแผ่วเบา เหมือนกลัวว่าความรู้สึกจะพังถ้าแรงเกินไป เสียงสุดท้ายจบลง ความเงียบเข้าปกคลุม หญิงสาวยืนตัวสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด ทันใดนั้น เธอคุกเข่าลงตรงหน้าเขา ผู้คนอ้าปากค้าง ฉันขอโทษ เสียงเธอสั่น ฉันไม่เคยรู้เลยว่าดนตรีที่แท้จริง มันเจ็บและสวยงามขนาดนี้ ชายหนุ่มตกใจรีบวางกีตาร์ คุณไม่ต้อง เธอส่ายหน้า ไม่ฉันต้องขอโทษ ฉันคิดว่าฉันมีทุกอย่าง แต่คุณมีสิ่งที่ฉันไม่มีเลย เธอวางเงินทั้งหมดลงตรงหน้าเขา แต่เขาผลักมันกลับไป ถ้าคุณร้องไห้เพราะเพลง ผมก็ได้ค่าตอบแทนแล้วครับ เธอมองเขานานก่อนจะยิ้มทั้งน้ำตา คุณรู้ไหมพ่อฉันกำลังมองหานักดนตรีสำหรับโครงการการกุศลระดับโลก เขาส่ายหน้าเบาๆ ผมยังอยากนั่งตรงนี้อยู่ เธอหัวเราะทั้งน้ำตา งั้นฉันจะมานั่งฟังคุณบ่อยๆ คืนนั้น เงินไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเขา แต่เสียงเพลง เปลี่ยนหัวใจของคนคนหนึ่ง และในโลกที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ คืนหนึ่งบนฟุตบาท ดนตรีทำให้มหาเศรษฐี คุกเข่าต่อหน้าคนจน ไม่ใช่เพราะอำนาจ แต่เพราะความจริงใจ